The List อัศจรรย์ความรู้
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผู้ใช้รถทุกท่านคงจะรู้จักผ้าเบรกกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ทราบหรือไม่ครับว่า ผ้าเบรกเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรครับ
ค่ะคุณป๊อปคำว่าเบรกในข้อแรก แปลว่า แตกหัก ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 2 brake pad ค่ะ
แล้วที่เรียกกันว่าผ้าเบรก เพราะว่าทำมาจากผ้าใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะคุณป๊อป สมัยก่อนผ้าเบรกทำมาจากเส้นใยผ้าจริงๆ ที่นำมาอัดจนแน่น แต่ในปัจจุบันการผลิตผ้าเบรกได้พัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงไม่ได้ทำมาจากเส้นใยแล้ว แต่เราก็ยังติดใช้คำว่าผ้าเบรกกันอยู่ค่ะ
แล้วผ้าเบรกแต่ละแบบมีอายุการใช้งานต่างกันไหมครับ
โดยทั่วไปผ้าเบรกจะมีอายุการใช้งานประมาณ 40,000 ถึง 60,000 กิโลเมตรค่ะ แต่ถ้าจำไม่ได้ว่าใช้ผ้าเบรกมานานแค่ไหน ก็มีวิธีสังเกตง่ายๆ เช่น เบรกแล้วเสียงดัง รู้สึกว่าเบรกมือหลวมๆจนต้องดึงสูงกว่าปกติ หรือมีไฟขึ้นแจ้งเตือนหน้าคอนโซลรถ หากพบสัญญาณเหล่านี้ควรรีบนำรถไปเข้าศูนย์เพื่อตรวจสอบ อย่าปล่อยไว้นะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งวิธีที่คุณผู้ชมสามารถทำได้เลยเช่นกัน นั่นคือการทำประกันภัยรถยนต์ที่เทียบเท่าประกันภัยชั้นหนึ่งที่ให้ความคุ้มครอง กรณีการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งกรณีรถชน สูญหาย ไฟไหม้ ทั้งความเสียหายต่อตัวรถยนต์ และค่ารักษาพยาบาล ทั้งของผู้เอาประกันและผู้โดยสาร มีเงินชดเชยปลอบขวัญ รวมไปถึงคุ้มครองทรัพย์สินและค่ารักษาพยาบาลคู่กรณีด้วยค่ะคุณป๊อป
ครับ ตรวจสอบสภาพเบรกรถอยู่เสมอ เพราะหากเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่มีแผนเตรียมพร้อม ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเข้าสู่โหมดเบรกแตกได้นะครับ อันนี้ยิ่งแย่แน่ ๆ เลยนะครับ และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ